ที่โรงแรมโคซะ ขอนแก่น เขตเทศบาลนครขอนแก่น ซึ่งเป็นสถานที่เปิดจุดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยมีเจ้าหน้าที่โรงแรม ทหารจากค่ายศรีหราชเดโชชัย และไปรษณีย์ขอนแก่น ร่วมกันขนส่งสิ่งของที่ได้รับบริจาค เช่น เสื้อผ้า ข้าวสาร อาหารแห้ง และน้ำดื่ม ขึ้นรถบรรทุกของไปรษณีย์ไทย เพื่อนำส่งไปยังผู้ประสบภัยในจังหวัดเชียงราย และจังหวัดอื่น ๆ ที่ได้รับผลกระทบ น้ำท่วม โดยเฉพาะจังหวัดหนองคาย ตั้งแต่เริ่มรับบริจาค เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 ผู้คนจากขอนแก่น และพื้นที่ใกล้เคียงได้เข้ามาร่วมบริจาคอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีการจัดส่งของช่วยเหลือไปแล้ว ถึง 5 คันรถ 6 ล้อของไปรษณีย์ โดยทางไปรษณีย์ขอนแก่นยังให้บริการจัดส่งสิ่งของฟรี จุดรับบริจาคนี้จะยังเปิดไปจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลาย และขอเชิญ ชวนผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมบริจาคสิ่งของได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ผู้บริจาคจากสายธารน้ำใจของชาวอีสานเราเยอะมากครับ หลั่งไหลเข้ามามีทั้งเสื้อผ้า อาหารแห้งอุปโภคบริโภคยารักษาโรคทุกอย่างเลย ที่เราส่งขึ้นไปแล้วนะครับ ที่เชียงรายประมาณ 5 คันรถ 10 ล้อแล้วครับ
เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2567 ที่สวนสัตว์ขอนแก่น มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ให้กับลูกฮิปโปโปเตมัสแคระเพศผู้ ชื่อหมูด้วง หรือด้วงมะพร้าว ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2567 และปัจจุบันมีอายุครบ 5 เดือน ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมของขวัญพิเศษ เช่น ผักบุ้งสด มะพร้าวแก่ และอ่างจากุชชี่ เพื่อให้หมูด้วงได้เล่นน้ำ และรับประทานอาหารอย่างสนุกสนาน ร่วมกับแม่ของมัน ในส่วนจัดแสดงฮิปโปโปเตมัสแคระหมูด้วงเป็นลูกของพ่อฮิปโปโปเตมัสแคระชื่อณเดชน์อายุ 14 ปี และแม่ชื่อยาย่าอายุ 19 ปี ทั้งนี้ หมูด้วงยังมีศักดิ์เป็นหลานของหมูเด้ง โดยมีสายพันธุ์ที่สืบทอดจากแม่พันธุ์โจนาซึ่งเป็นแม่ของทั้งณเดชน์และหมูเด้ง นักท่องเที่ยวสามารถมาชั่วโมงความน่ารักของหมูด้วงได้ที่สวนสัตว์ขอนแก่น ซึ่งเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.
เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา เวลา 01:24 น.กล้องวงจรปิด บันทึกภาพชายอายุประมาณ 55 ปี ผมสั้น บุกเข้าไปค้นหาทรัพย์สินในร้านขายผลไม้ ในตลาดจอมพล เขตเทศบาลนครขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ภาพจากกล้องวงจรปิด ถูกส่งไปยังมือถือของเจ้าของร้าน ซึ่งต่อมาได้แจ้งความกับสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น ตำรวจชุดสืบสวนได้รับเบาะแสผู้ต้องหา และได้ตรวจสอบบริเวณตู้ยามหน้าสำนักงานอุตสาหกรรม ป่าไม้ จังหวัดขอนแก่น ตรงข้ามกับร้านที่เกิดเหตุ ก่อนจะเข้าควบคุมตัวนายชุมพล แสนใจ อายุ 56 ปี ซึ่งทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่สำนักงานดังกล่าว และมีลักษณะตรงกับคนในภาพจากกล้องวงจรปิด นายชุมพลยอมรับสารภาพว่าได้เข้าไปขโมยทรัพย์สินในร้านผลไม้เพื่อหาทรัพย์สินมีค่าไปขายแล้วนำเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ โดยขโมยอินทผลัม 3 กิโลกรัม มังคุด 5 กิโลกรัม และผลไม้อื่นๆ รวมมูลค่า 2,300 บาท นอกจากนี้ยังพบยาเสพติด 1 เม็ดในกระเป๋าสตางค์ของเขา ตำรวจนำตัวนายชุมพลไปทำแผนประกอบรับสารภาพ และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ชาวขอนแก่นห้ามพลาดกับ มหกรรมผ้าไหมดี 4 ผ้า Amazing ไทยซิลขอนแก่น พบกับผ้าไหมงามกับร้านค้าแนะนำจากกรมหม่อนไหมกว่า 20 ร้านค้าทั่วประเทศไทย งานเดียวได้ทั้งความรู้และความสนุกสนาน และกิจกรรมนาทีทอง สินค้าราคาพิเศษที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแน่นอน รีบมาเลย วันที่ 25-29 กันยายน ที่ลานแสดงสินค้าชั้น 1 เซ็นทรัลขอนแก่น